ตอนนี้เราก็จะเดินไปที่หอระฆังนะคะ หอระฆังเป็นสร้างจากอิฐศิลาแลงนะคะ สวยมาก เป็นเขาเรียกอะไรนะ สถาปัตยกรรมทางอีสานใต้อะนะคะ ถ้าเราจะมาทางศรีสะเกษนี่เราจะเจอแบบศิลปะแบบนี้เยอะนะคะ หอระฆังเป็นแบบทรงสูง สวยมาก
โอเคพี่ ขอด้วย ขอด้วยพี่ขอด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ระฆังสังฆวารีสร้างถวายสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ผู้ทรงบุญแห่งเมตตาไนยสัตว์ทั่วเขตแดนอาณาจักร นี่นะคะ จะมีสระด้วยนะคะ